สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ กับช่อง YouTube เรื่องแพะเกษตรนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดในเรื่องของอยากเลี้ยงแพะแบบไหนควรหาซื้อแพะ แบบนั้นนะครับ อาทิเช่น แพะไล่ทุ่งนะครับ ถ้าเราจะเลี้ยงแพะไล่ทุ่ง เราก็ควรซื้อแพะ ที่ พี่น้องเกษตรกรที่เขาเลี้ยงไล่ทุ่งเหมือนกันนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะง่ายต่อการจัดการการดูแลนะครับ ถ้าคุณไปเอาแพะยืนโรงมา แล้วคิดว่าจะเอามาเลี้ยงแบบไล่ทุ่ง หรือปล่อยหากินเองตามธรรมชาติเนี่ย คุณอย่าลืมว่าแพะยืนโรงเขาอยู่เคยอยู่แบบสบาย อยู่แบบมีคนหาอาหารให้กินประเคนถึงที่นะครับ แล้วอยู่ดีๆเหมือนนางฟ้าตกสวรรค์นะครับ ต้องมาตกระกำลำบากออกเดินหากินเองหนึ่งสิ่งที่คุณจะต้องเจอเลยคือน้ำหนักลดลงแน่นอน นะครับ ซูบแน่นอน เพราะ ยังหากินเองไม่ค่อยเป็น ไม่ค่อยเก่งนะครับ เดินตามฝูงอาจจะไม่ทัน นะครับ เดินหากินอาจจะไม่เป็น อาจจะห่วงแต่คอกนะครับ เพราะว่าเคยอยู่สบายแล้วต้องมาตกระกำลำบาก เดินหากินเองอะไรอย่างนี้นะครับ สอง ถ้าคุณจะเลี้ยงยืนโรง ก็ไม่ควรที่จะไปซื้อแพะไล่ทุ่งมายืนโรงนะครับ เพราะว่าแพะเคยเดินออกหากินแบบอิสระแล้วอยู่ดีเอาไปกักบริเวณกักขังเนี่ย ร้องกระวนกระวายนะครับ แน่นอน ร้องอย่างเดียวเลย อยากจะออกอยากจะออกอย่างเดียวนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ก็แล้วก็เลี้ยงแบบกักบริเวณ ก็คือกั้นบริเวณรอบๆคอกนะครับ ให้เป็นรอบ ริมรั้วริมรอบขอบชิดนะครับ เพื่ออะไรก็เพื่อ ให้มีที่กินนะครับ แต่ไม่ได้ถึงขั้นว่าปล่อยไล่ทุ่งเดินหากินไกลๆอะไร นะครับ แต่ก็ยังมีการ โยนอาหารให้ แต่ก็ต้องลงออกมากินในบริเวณที่เราจัดหาให้ ไม่ใช่เอาไปกินในคอก เหมือนแพะยืนโรงโดยเฉพาะ ถามว่าทำไมแพะยืนโรงถึงสวย นะครับ ถึงสวยสะอาดดูอ้วนท้วนสมบูรณ์ ก็แพะถูกเลี้ยงมาแบบสบาย นะครับ ทั้งอาหารการกิน ที่หลับที่นอนนะครับ ทุกอย่างอยู่แบบสบาย แพะสบายแต่ คนก็อาจจะลำบากนะครับ เพราะว่าคนต้องเป็นคนที่หาอาหารมาให้แพะถึงที่นะครับ แต่ถ้าเป็นแพะไล่ทุ่ง คนก็ยืนคุมยืนไล่แต่แพะออกหาเดินกินเองนะครับ ก็เลือกเอาครับ พี่น้องเกษตรกรครับ อยากเลี้ยงแพะแบบไหน ก็ควรที่จะหาซื้อแพะแบบนั้นนะครับ แพะยืนโรง ตัวใหญ่อ้วนล่ำหนึ่งอาจจะเป็นเพราะสายพันธุ์ทางพันธุกรรมสองเขาลงทุนเท่าไหร่กับค่าอาหารครับ ก็ต้องดูด้วยนะครับ ถ้าเขาเลี้ยงในปริมาณที่น้อย เงินเขาซื้ออาหารเขาซื้ออาหารดีๆ ที่มีคุณภาพสูงๆมา แต่คุณอย่าลืมว่ามันก็ไปหนักค่าต้นทุนอาหารสัตว์อีกเหมือนเดิมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก ผิวถั่วเหลืองข้าวโพดเม็ด หรือว่าอะไรอีกหลายๆอย่างที่มีต้นทุนสูงๆนะครับ กากถั่วเหลืองอย่างนี้นะครับ ราคาสูงนะครับถั่วอบอย่างเงี้ย นะครับ แพงแน่นอน แต่ถ้าเราเลี้ยงแบบง่ายๆ เลี้ยงแบบแพะหากินเองมันก็ต้องระวังเรื่องของพยาธิ เรื่องของสารอาหารนะครับ ถ้าวันใดวันหนึ่งใบไม้หญ้าไม่เพียงพอเราก็ต้องเสริมอาหารข้น ที่เราจะต้อง สืบเสาะหาแหล่งพลังงานโปรตีนเพื่อมาเสริมให้มันครบถ้วนนะครับแพะแต่ละอายุแต่ละรุ่นนะครับถ้าเป็นหลักโภชนาการจริงๆก็คือ จะกินอาหารสูตรที่ไม่เหมือนกันนะครับ ฟังไว้นะครับพี่น้องประชาชน นะครับจะกินอาหารสูตรที่ไม่เหมือนกันนะครับ แพะที่กำลังโตก็จะกินพวกโปรตีนเยอะสูงนะครับ ส่วนพ่อแม่พันธุ์ที่โตขึ้นมาแล้ว ให้ผลผลิตแล้วก็จะไปเน้นเรื่องของพลังงานลดโปรตีนลง นะครับประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าตามสูตรหลักสากลจริงๆนะครับแพะแต่ละรุ่นแต่ละอายุแต่ละช่วงอายุจะกินอาหารสูตรไม่เหมือนกันนะครับแต่ถ้าเลี้ยงอย่างเราเราเลี้ยงแบบบ้านๆอย่างเงี้ยครับ ก็ให้มันเป็นสูตรเดียวไปเลยครับ สม่ำเสมอ นะครับตัวไหนกินไม่อิ่มก็เสริมให้มันกินให้อิ่มตัวไหนดูผอมผิดปกติเราก็ เอาตัวนั้นไปขังไว้แล้วก็เลี้ยงพิเศษหน่อย นะครับบำรุงให้ถึงฉีดยาบำรุงนะครับดูแลเรื่องของพยาธินะครับอย่างนี้ อย่างผมนี่ก็ปล่อย ปล่อยบ้างนะครับถ้าวันไหนอากาศ ไม่เปียกชื้นฝนตกอะไรอย่างนี้นะครับถ้าแดดออกดีๆนะครับก็ปล่อยบ้างอย่างนี้ ปล่อยเดินกินหญ้ากินอะไรเล็มหญ้าเล็มอะไรไปนะครับ แล้วก็ทำความสะอาดคอกนะครับ ดีๆนั่นเองนะครับ เนี่ยครับก็ปล่อยเดินเล็มหญ้าเล็มอะไรมันดีด้วยนะครับ เราไม่ต้องตัดหญ้าเรามีหญ้าไว้ เพื่อให้แพะเล็ม นะครับ เล็มวัชพืชเล็มอะไรไปนะครับ ก็ดูเอานะครับพี่น้องเกษตรกรครับ อยากเลี้ยงแพะแบบไหนควรหาซื้อแพะแบบนั้นมาเลี้ยงนะครับเพื่อง่ายต่อการจัดการนะครับ แค่นี้เราก็น่าจะรู้ว่า แบบไหนที่เราจะสบาย <laughs> เลี้ยงแพะ เลี้ยงแพะก็คือถ้า ถ้าแพะสบายคนก็ต้องลำบากเยอะหน่อยเพราะเราต้องหาอาหารมาให้แพะกิน ทุกอย่างนะครับ กักไว้กี่คอกยืนโรงกี่ตัวเราก็ต้อง จัดสรรมาให้ครบถ้วนนะครับ แต่ถ้าเรา มีเวลาพอที่จะเดินดูแพะไล่ทุ่งก็ให้แพะออกหากินเองนะครับ แต่ละอย่างแต่ละกระบวนการแต่ละวิธีนั้นมันก็มีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันออกไปนะครับควรศึกษาข้อดีข้อเสียของแพะให้ดีก่อน นะครับ ถ้ายังไงแล้วผู้ใดได้ประโยชน์จากคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง YouTube เรื่องแพะเกษตรด้วยนะครับวันนี้ก็สวัสดีครับ